มื้อนี้มาต้มยำปลานิลจ้า ต้มส้มปลานิลแหม ใส่ใบหม่อน ข่าตะไคร้ เตรียมทำกันเลยจ้า ใส่หม้อตั้งไฟให้เดือด ใส่ข่าตะไคร้ ใบหม่อนลงไป ปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำปลา เกลือ ปรุงรสเสร็จน้ำเดือดเอาปลาลง ต้มต่อให้ปลาสุก ต้มปลาสุกแล้วใส่น้ำมะนาว ชิมรสชาติ ตามด้วยต้นหอม ใบแมงลัก เสร็จแล้วจ้า ต้มส้มปลานิลใส่ใบหม่อน ต้มปลาพร้อมเสิร์ฟจ้า จ้า กินข้าวเช้านำกันจ้า